มนะคะ
มันต้องวิ่งด้านซ้ายจริงๆนะแกไปวิ่งขวารถใหญ่ หลังต้องวิ่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ด้านซ้าย เก็บ
เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
เข้าตาด้วยแสง
ให้ FC ได้ดูกัน
ตาเรามองไม่เห็น
โอ้
เราวิ่งระดับ
ข้าวก็มีอ้อยก็มี
ถ้าวิ่ง 100 กว่าวิ่งขวาได้เลย วิ่งเฉพาะแซงนะ
อืม อืม
เฉพาะแซง
ข้าวเขียวขจีเลย ทองเหลือง
บางทีก็พอเกี่ยวบางทีก็ยังไม่พอเกี่ยว
เขียวขจีเสร็จ
ก็เหมือนบ้านเรา คนก็เกี่ยวก่อนบางคนก็ เริ่มแล้วล่ะเพราะว่า
ว่าโรงงานอ้อยอยู่นั่นเอง
มองไปก็แดงแล้ว
โรงงานน้ำตาล
ยังไง
FC ภูเขาข้างล่าง
ปวดฉี่
จริงๆเราก็ไม่ค่อยกินน้ำนะป่า
อืมแน่อะ คือข้างนอกเนี่ยข้างในเนี่ยมันอุณหภูมิทำให้เราเหงื่อไม่ออก
อ๋อ
พอเหงื่อเราไม่ออกเนี่ยมันจะต้อง
อืม
ไปฉี่
อืม
ขับถ่ายน้ำออก
ใช่ใช่
ถ้าเหงื่อออกเนี่ยทำงานร้อนๆไม่ค่อยฉี่เพราะอะไรอ่ะมันขับออกทางผิวหนัง
เพราะ อ๋อ
เออ ร้องไห้บ่อยๆก็จะไม่ฉี่ มันออกทางตา
โอ้โห
อ่ะ
นะคะไม่ธรรมดานะคะปลาแดงนะคะคารมโอ้เราตามไม่ทัน
เห็นไหม อ่า
โอ้ย
อ่าแล้วมันเค็มไหมล่ะน้ำตาใช่
อ่ะ
เออ
ไหมเคยกินน้ำตาไหม
อืม
มันเค็มไหม
ไม่เคยกิน กินทำไ
อืม
เออ
ม
เคยกินฉี่ไหมไอ้ตัวเล็กเวลาเรานอนหลับเนี่ยเวลามันทิ้งโค้งมาเนี่ยเข้าปากเนี่ยเคยมีไหมล่ะ
ไม่เคยนะ
ฮะ
ไม่เคย
เออเวลาเราไม่ได้ใส่เป็นเพื่อนมันนอนเรานอนอ้าปากนอนหลับไปใช่ไหมนอนข้างๆมันเนี่ยมันก็พุ่ง
อืม
นำวิถีโค้งเข้ามาเข้าปากโกรกเข้ามาเนี่ย <laughs> เออเห็นไหมตกใจ
ตอนนี้เขาไม่ทำแบบนั้นแล้ว
เออ เห็นไหม
อืม
เออ
ที่เราเห็นในรายการเลยนะแบบที่เป็น YouTube เขาบอกว่าไปเก็บเห็ดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยแบบนี้เหรอ
ฮะ
ใช่ไหมเขาแบบนี้เหรอ
อ่า เขาหินน่ะมันไม่มีเห็ดหรอกเขาหินน่ะ
อืม
มันเป็นต้องเขาดิน
อืม
ที่มันเป็นดินเหมือนของเราเนี่ยเป็นดินทรายอยู่ข้างบนเขาอย่างเงี้ยมันจะมีแต่ถ้าเป็นหินน่ะมันไม่มีแน่ๆเออมันไม่ขึ้นมาได้หรอก
อืม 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 อืม
ตะวันไม่แยงตาแล้วมันไปแล้ว
ค่ะ
ภาพสวยแล้วบัดนี้
แต่ก็มีนะ คนแถวบ้านเราเขามาเป็นลูกสะใภ้ที่เมืองเลย
เนาะ
อืมก็มี
มีเหรอ
อืม
อืม
ที่บ้านก็มี
เขาก็หาไกลเหมือนกันนะ
เขามาอยู่แถวนี้ก็มีเยอะอยู่
เนาะ ใช่ไหมเนาะ
อืม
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 เขาอยากจะเดินทางไกล
อืม
บางทีก็ไปเจอกันที่กรุงเทพ
ก็นั่นแหละ
อืม
จุดพบรักก็กทมอะไร
อืม
ใช่
เขาไม่เลือกหรอกใกล้ไกลอะบางทีเขาก็เจอกันในกรุงเทพนั่นแหละคนที่เดียวกัน
ใช่ อืม
บางทีบางคนก็ใกล้ๆประมาณสัก20 โล
เขาก็มาอยู่ที่นี่ก็สวนยางเขาก็เยอะดิ
สบายเลย
เออ ด้วยนะพี่เจ้ยโอ้โหเขาแบบนี้เลยเหรอป๊า
บัสเลยเหรอ อืม
เขาอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืมอันนี้ยังพื้นๆนะเขา
เหรอ
อืม ที่ใต้สวยกว่านี้
พี่ใต้สวยกว่านี้อีก
สวยกว่าเยอะ
อ๋อ
เขาอะ
อือฮึ
สองฝั่งทาง
ตะวันลับฟ้าแล้วนะคะตอนนี้นะก็
อืม
ภูเขาโอ้เขาก็ยังปลูกยางอ้ยู่
โอ ใช่แล้ว
ตีนเขาเลยพี่เจ้ยดูสิ
ปลูกยางอยู่
อืม อือหือ พี่เจ้ยสวยงามมากเลยดูฝั่งนี้สิ
สวยงามมาก
โอ้โห เยี่ยมเลย
เป็นไง ตรงนั้นเป็นไงเวิร์กเป็นไง
ใช่
เป็นไง อ๋อ
เป็นต่างระดับนะ
หาหาหา
ค่ะเอาอีกหน่อย
อ๋อ
ต่างระดับนะคะ อืม
งามแท้งามว่า
งามแท้นะคะแถวนี้
อ๋อ ปรับ location